สวัสดีครับทุกคนอยู่กับเบสช่อง BestTime วันนี้เบสจะมารีวิวไมค์นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยครับ ซื้อมาก็จะเปิดกล่องอย่างนี้นะครับ ข้างในก็จะมีไมค์นะครับ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นไมค์นะครับ ตัวที่เป็นตัวพูดก็จะเป็นตัวเสียบหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เอาไว้เสียบกับมือถือนะครับ อันนี้เอาไว้เหน็บกับตัวเราเวลาเราพูดครับ ตัวนี้เป็นตัวส่งสัญญาณ ตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณ ทีนี้อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีสายชาร์จนะครับ อันนี้จะเป็นคู่มือของเขานะครับ เป็นวิธีการใช้ ส่วนอันนี้เป็นสายชาร์จครับ อันนี้เป็นตัวสายชาร์จของเขาครับ อันนี้เราก็จะมาชาร์จทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเวลาเราชาร์จ เราต้องชาร์จให้แน่นๆนะครับ เวลาเขาชาร์จเห็นแล้วเขาจะเป็นไฟสีแดงข้างล่างแบบนี้ครับ แล้วพอเราชาร์จอันนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องชาร์จไมค์ของเขาด้วยนะครับ มันจะมีรูเสียบอยู่ตรงนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆเสียบไปเลยครับ และมันก็จะมีไฟสีแดงขึ้นเหมือนที่เสียบเลยครับ แต่มันจะอยู่ตรงใกล้ๆกับพลาสติกอะครับ มันจะมีไฟสีแดงค้างไว้เลยนะครับ นี่นะครับ หน้ากล่องเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ไอตัวที่เราชาร์จอยู่ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้เบคก็เชื่อมแล้วนะครับ เมื่อเราใช้งานแล้วมันจะเป็นไฟสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการที่เบสรีวิวไมค์ให้ดู ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เพราะอะไรดีๆมีได้ทุกวัน บ๊ายบาย